สวัสดีครับ วันนี้ก็เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนนะครับเนาะสิ้นเดือนแล้วแป๊บเดียว เดือนมกราหมดแล้วนะครับ พรุ่งนี้รัฐบาลไทยศึกใจศึกเงินแสนนะครับเนาะก็จะออกแล้ว ที่หลายคนรอคอยนะครับ ส่วนคลิปนี้จะเป็นของลาวพัฒนานะครับ คลิปนี้ลงแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องครับเนาะก็เป็นแนวทาง หลังจากงวดที่วันพุธที่แล้วครับเนาะไม่ได้ลงนะครับเนาะพุธน่าจะพุธพุธนะครับเนาะพุธไม่ได้ลงเลยแนวทางคิดว่าเขาหยุดนะครับเนาะนึกว่าเขาหยุดตรุษจีนนะครับเนาะเช็คไปเช็คมาก็สุดท้ายก็ไม่หยุดครับเนาะแต่ฮานอยหยุดนะครับเนาะฮานอยหยุดลาวพัฒนาไม่หยุดนะแต่ไม่ได้ลงคลิปนะครับเนาะไม่ลงคลิปก็ เอฟ ซี ทักมาขอหลายคนครับเนาะก็ให้ไปก็ใครตามก็โชคดีด้วยครับเนาะใครตามใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรครับเนาะมีทักมาหลังไมค์หลายคนนะครับเนาะก็วันนี้ก็เริ่มต้นใหม่นะครับเนาะเริ่มต้นใหม่นึกว่าเขาหยุดตรุษจีนเขาไม่หยุดนะครับเนาะพี่เขาไม่หยุดก็ลุยต่อครับเนาะลุยต่อก็คลิปนี้ไม่ได้คลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปพามาชมธรรมชาติสวยๆบ้านเราเหมือนเดิมนะครับเนาะชมเที่ยวหาดสวยๆทะเลสวยๆครับเนาะลมพัดเย็นๆที่จันทบุรีครับเนาะหาดเจ้าหลาวจันทบุรีบรรยากาศดีมากครับเนาะบรรยากาศดีมากลมพัดเย็นๆครับเนาะลมพัดเย็นๆถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับก็เน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคยเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับเนาะเหมือนทุกครั้งทุกคลิปก็แนวทางก็ย้ำว่าเป็นแนวทางเช่นเคยนะครับเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดค่าเข้ากันไปก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นผลเมื่อวันพุธที่แล้วครับเนาะพุธที่แล้วลาวพัฒนาเลขออกหกตัวนะครับเรามีหนึ่ง สาม เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับหนึ่ง สาม เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ สองตัวล่างก็เจ็ด เก้านะครับสองตัวบนก็เจ็ด ศูนย์ สามตัวบนก็เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับงวดที่แล้วเราไม่ได้ลงคลิปนะครับเนาะเราไม่ได้ลงเสียดายนะครับเนาะเช็คข่าวผิดนะครับเนาะเช็คข่าวผิดพลาดพอดีถือตัวพักสมองไปในตัวนะครับเนาะวันคิดแต่หวยคิดแต่คำนวณแต่เลขนะครับเนาะถือการพักสมองไปในตัววันนี้เมื่อวานเสียโอกาสไปนะครับเนาะเสียโอกาสไปส่วนใครทักมาขอหลังไมค์ก็ดีใจด้วยนะครับก็วันนี้ก็มีแนวทางให้เหมือนเดิมเริ่มต้นใหม่นะครับเนาะวันที่สามสิบเอ็ดหวังว่าเขาไม่หยุดนะครับเนาะหวังว่าไม่หยุดวันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็เราแคปเหมือนเดิมครับเนาะลาวพัฒนาวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมปีหกแปด ลาวพัฒนารอบสองทุ่มนะครับเนาะ วันนี้เด่นแปดเด่นเก้านะครับเด่นแปดเด่นเก้า ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับ ซื้อติดสองตัวนี้ไว้นะครับเนาะ มีลุ้นแน่นอนครับเนาะมีเสียวแน่นอน ให้ติดสองตัวนี้ไว้นะครับ เด่นแปดเด่นเก้าจับคู่นะครับเนาะแปดสองแปดสาม แปดหนึ่งแปดศูนย์ เก้าสองเอ้ยเก้าสามเก้าสอง เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่นแปดเด่นเก้าจับคู่แปดสามแปดสอง แปดหนึ่งแปดศูนย์ เก้าสามเก้าสอง เก้าหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ แปดคู่ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่แปดสองแปดหนึ่ง แล้วก็เก้าสองนะครับแปดสองแปดหนึ่งเก้าสอง ก็ มาที่ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัว มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม มีสามแปดสอง สามแปดหนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าสองนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่สามแปดสอง สามแปดหนึ่ง แล้วก็สี่เก้าหนึ่งนะครับสี่ชุดไปสามชุดนะครับเนาะเน้นในสามชุด ใครหลักร้อยชอบสามหมดก็เอาไปจากสามมาใส่ทั้งสี่ชุดเลยก็ได้นะครับเนาะใครชอบสี่ ทั้งสามทั้งสี่ชุดก็เอาหลักสี่เป็นหลักร้อยเลยได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ครบถ้วนนะครับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ศุกร์ที่ สามสิบเอ็ดมกราคมปีหกเจ็ดศุกร์สดใสนะครับเนาะศุกร์สดชื่นขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเงินครับเนาะถูกหวยลาวพัฒนาวันนี้ และพรุ่งนี้ก็ ถูกรัฐบาลไทยอีกนะครับเนาะขอให้ถูกถูกหวยรวยเงินนะครับ หวังว่าไม่หยุดนะครับเนาะวันนี้ ไม่หยุด ถ้าหยุดก็ เอาเป็นของวันจันทร์หน้าเลยครับเนาะ ไม่ลงซ้ำนะครับถ้าหลุดบ่าวซ้ำจะไม่ลงซ้ำนะครับเนาะ ไม่ลงซ้ำก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ทางลาวพัฒนาพรุ่งนี้ก็ศึกใหญ่ศึกเงินแสนครับเนาะวันเสาร์ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยนะครับ วันนี้ศึกเล็กไปก่อน ก็ลาวพัฒนาไอ้ฮานอยวันนี้ก็ไม่ลงเหมือนเดิมนะครับเนาะไม่มีน่าจะไม่มีเหมือนเดิม ไม่มีเหมือนเดิมนะครับเนาะ ถึงมีก็ข้ามไปก่อนนะครับเนาะเพราะว่าไม่ค่อยชัวร์ ข้ามไปก่อน เป็นวันจันทร์ค่อยว่ากันนะครับเนาะ วันเสาร์อาทิตย์ค่อยว่ากันนะครับเดือนหน้าค่อยว่ากัน เดือนนี้เป็นเดือนตรุษจีนอยู่ข้ามไปก่อนนะครับ พักสมองพักลบไปก่อนนะครับเนาะ ถือการพักลบไปก่อน ก็ประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยครับเนาะลาวพัฒนา วันนี้เน้นให้สามตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะงบน้อยจัดไปนะครับ แปดสองแปดหนึ่งแล้วก็เก้าสองนะครับ แปดสองแปดหนึ่งเก้าสองสามคู่นี้ชอบที่สุดนะครับในวันนี้ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับงบจัดไปครับพอได้ลุ้นกับเขาไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะครับเนาะ บางคนก็ จัดลาวพัฒนาอย่างเดียวครับเนาะฮานอยรัฐบาลไทยไม่สนครับแล้วบางคน ลาวพัฒนาดีฝ่า เราไปลุ้นอะไรครับลุ้นลุ้นเราพี่เขาจะเบิ้ลก็พอครับเนาะวันๆไม่ลุ้นอย่างไร ถ้าเบิ้ลก็ลำบากนะครับเนาะเบิ้ลลำบากเลย บ่าวสารคามได้หมดนะครับนอยลาวไทยได้หมด ชอบลุ้นนะครับเนาะคนชอบลุ้นคนชอบตัวเลข บางคนก็รัฐบาลไทยอย่างเดียวนะครับเนาะรอวันที่สิบหกอย่างเดียวกับวันที่หนึ่งนะครับเนาะบางคน คนเราชอบไปเหมือนกันครับเนาะไม่ว่าไม่ว่ากันนะครับเนาะ เพราะสำหรับชอบลุยดะนะครับเนาะคนชอบตัวเลขลุ้นอย่างเดียวนะครับ อ่ะก็ฝากไว้คลิปนี้เนาะทุกคนเฮงๆรวยๆเจอคลิปนะครับเนาะหลังจากหลังจากคลิปนี้จะสรุป ทุกสำนักทางบ่าวสารคามให้ฟังครับเนาะ สรุปโค้งสุดท้ายทุกสำนัก ให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ช่องบ่าวสารคามสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ